สวัสดีครับ มาตำกุ้งฝอยใส่มะกอกป่าทานกันดีกว่าครับ กุ้งฝอยผมซื้อมาจากตลาดแก้วหนึ่งในราคา
แก้ว
ยี่สิบ บาทครับล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาลงมาตำพอให้แหลก
เสร็จ
หลังจากนั้นผมก็จะมาบีบมะนาวลงไปประมาณครึ่งลูกครับ บีบมะนาวลงไปเสร็จแล้ว ผมก็เติมผงชูรสลงไปเลยครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าครับพริกป่นกับผงชูรสไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะครับใส่ตามปริมาณของตัวเองชอบก็พอเพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะต่อมาผมก็ใส่มะกอกป่าลงไปสองลูกเสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากนั้นผมก็เติมพริกหอมแดงต้นหอมผักชีซอย
และมะเขือคืน
ตามด้วยข้าวคั่วประมาณครึ่งทัพพีปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาร้าปรุงสดเกือบเกือบหนึ่งทัพพีและตบท้ายด้วยน้ำปลาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเสร็จแล้วก็เอาทัพพีมาคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับกับตำกุ้งฝอยใส่มะกอกป่าครับ
ปรุง และ อืม อืม